I love you เฮ้ย แคปเลย
เหลือแต่กระดูกกับตัวกูไอ้เหี้ย
กินเลย
เออ
โอ้อปตกรรม
เสือเกย์
อปตกรรมโอ้
เฮ้ยทำไมกางเกงงั้นน่ะเอ้า
อ้าว
ไม่ยุติธรรมว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ย
มึงค่ายไหนอ่ะมึงค่ายไหน
นี่มานี่น้อง อันนี้นี่คือ skill E เว้ยมึงเห็นหลอดหกหลอดที่อยู่ข้างบนไหม มันเป็นหลอดของการปล่อย skill อ่ะอย่างนี้ประมาณนี้
อ้าวก็ปิดโทษ
ปล่อยถ้าหมดก็จะปล่อยไม่ได้ skill X เป็นการพุ่งไปข้างหน้าตุ้ม skill C เป็นการคำราม เอ้ยเดี๋ยวนะ skill V ดิ V คำรามส่วน C ก็เหมือนมันยิงอะไรสักอย่าง กดค้างได้
เย็ดเคเอาทีโพสเลย
เฮ้ยมันทำกูยังทำกูเอ้ย
โอ้เดี๋ยวกับคนอีกแล้ว
ยิงเลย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  ชนเลยเอ้ยโดนดูดโดนดูดอีกแล้ว
ค่อนข้าง combo อ่ะค่อนข้าง combo อ่ะค่อนข้าง combo อ่ะ ผมค่อนข้าง combo อ่ะเอาเฮ้ย
โดนดูด
โอ้ยหุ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 ย
เฮ้ย
ยืนน้ำหน่อยยืนน้ำหน่อยหันข้างหันข้าง
นี่เลยนี่เลย
ไม่แหละเดี๋ยว
บอกคุยอะไรสัตว์
เดี๋ยว
นี่อย่างนี้เลย เอ้ยน้อง skill แรกเป็นการยิงเว้ยตุ่มยิงยิงยิงอากาศไป skill สองเป็นการแบบพุ่งไปตุ้มหัวกระแทก skill สามก็แบบเฮ้ยเฮ้ยหมุนเลยหมุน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 
ไอ้เหี้ย
ถ้ามันต่อยได้นะแต่ความรู้สึกเหมือนจะต่อยเร็วกว่าเสือด้วย เอาบ้างเอาบ้างดิเอาบ้างดิเอาบ้างดิหมุนเลยหมุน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 เลย
มาเปิด
ตีเลยกระแทกเลยหมุนเลยหมุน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 
skill คิก
combo combo
เฮ้ยหมุนเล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 ย
ยิงเลย
มันดิโนไม่โนไม่โน
เจอกูมึงเจอกู
อะไรครับพี่อะไรเนาะ
เจอกูเจอกู
ทำพี่อะไรกูอะไรทำพี่อะไร หมุนเลย
กูหนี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 
เบดอ่ะพี่ว่าเบดอ่ะ
เฮ้ยเบาคู่นี่เลย
ไอ้เหี้ย
กูหมุนเลยหมุนเลยเจอเบเบดกูเหี้ย
ทำไมพังเลย หมุนเลย
กูบ้า combo บ้า combo จัด บ้า combo จัด บ้า combo จัดกูเบเบดสวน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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยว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  คีย์อีน้อง เราเข้าใจว่าคีย์บอร์ดมันอยู่ใกล้ๆกันปุ่มอะ นี่นะ
เอ้ยรู้จัก combo บอก
ไม่รู้จักอ่ะไม่เบ็ดเลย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 
จะตายเหี้ยเกินแบบเบเบดมึงอ่ะ
ไม่เบ็ดเลยไม่เบ็ดเลยไม่เบ็ดเลย ไม่เบ็ดเลย
กูเบเบดกูเบเบด หมุนหมุนหมุน
เอาเข้ามาไงเนี่ยเข้ามาไงเนี่ยไม่เบ็ดเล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 ยไม่เบ็ด
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เฮ้ย เฮ้ยแดดเลยแดดเลยแดดเลย
ยิงเลย เฮ้ยมึงเจอกูเบเบดเลยมาเร็ว
เฮ้ยมึงเจอกู
เออกูหนีกูหนีกูหนี
เฮ้ย ปัตตกรรม
กูบาคอมโบไอ้เหี้ย นี่ไงวูบวูบวูบ
ว้าวว่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยเหมือนหนูเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยมันหนูเลยยัดแม่ไอ้เหี้ยเกงสีชมพูไอ้เหี้ย คิวซีเป็นการเตะน้องเตะ
ฟิงข้างไอ้น้องขวดเลย
มึงขวดแล้วมันรวบได้ด้วยไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
จริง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 
ของโคตรดี
มาลองมาสู้กันดีกว่าเหมือนเดิมเปิด PVP เลย
เตะเลย
มาน้อง เปิดยังหรือยัง
เปิดแล้วน้องเปิดจนเลือดกูลดแล้วแม่งตีกูพวกเหี้ยเนี่ย พวกบ้า combo เนี่ย
เอา
เห็นปะกูบอกแล้วพวกบ้า combo เหี้ย แล้วว่าไปดาบเมื่อกี้มันดาบอะไรวะ
มา
เฮ้ยเหี้ยล่วง
มาอยู่คนละฝั่งไงน้อง
ฮะมาจากไหนอีกอะ
ไอสัตว์โปไอเหี้ย เกมอ้อไอสัตว์ เย็ดแม่ไอ้ ขวดเนาะไม่เปรียบ
เอ้ยมึงควรกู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 
เตะคืนเตะเอาเตะแม่มึง
เฮ้ยกลับล่างขวดเลยกลับล่างไปขวดเลยขวดเลย
เดี๋ยวกดผิดจะกด
เตะเลย
จะกด
บ้าคอมโบ
จะกด X น้องจะกดผิด
ไอ้เหี้ยมันต่อยแรงยังวะไอ้สัตว์แรงจิบหายเลย
จ่อ ขวดเลยขวดเลยเอาเฮ้ยไม่ใช่
นี่ไงเขาเรียกว่า cancel skill ไงไอ้สัตว์เจอกูนี่ปัดลงไปเลย
เตะเลยเตะเลยพี่เตะไงพี่เตะไง ไม่พี่เตะไงแล้วพี่เตะไงแล้วพี่ขวดไงแล้วพี่ขวดไงบ้าขโมยบ้าขโมย
กูหนีไม่ได้กูหนีไม่ได้
พี่บ้าขโมยพี่บ้าขโมย พี่บ้าขโมย
เลยเออ
<laughs>